สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดเด้อพี่น้องครับ หลังจากที่ประเวศอย่างไรสดไปกะ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเหมาน้ำแล้วก็ ให้เพชรพวงมาลัยครับพี่น้องครับพวงมาลัยมันครับ ยังกันยังพันเพียบพร้อมอันใบเศร้าเนี่ยมาหากันมาใหม่ครับพี่น้องครับ ใบเศร้าหากันมาฝาก อ่าก็เลยเงียบเข้าไปครับอันนี้ อ่าอภินันทนาการจากพี่ดีณัฐพงศ์นะครับพี่น้องครับ ให้กับน้องเพลงครับพี่น้องครับ หลังจากที่ว่างเฮ็ดกิจกรรมเรียบร้อยแล้วน้องตู้ก็ สีเอาไปมอบให้น้องเพลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ที่งานคอสตูมก็ อ่าเสียบโค้งเสียบโค้งเตรียมชุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่พร้อมจวดแล้วครับนี่ อืม นะตามมาครับร้านค้าร้านค้าครับ เรียบพวงครับ นี่แหละครับพร้อมแล้ว <laughs> ที่งานตลก วันนี้ตลกขึ้นจะไปเฮ็ดร้านครับวันนี้ครับ พอครับ กับเขา กับเขาเป็นตะแซ่บแห้งครับพี่น้องครับ พวนชุดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาแม่นธรรมดาครับพี่น้อง <laughs> โอ้อลังการงานสร้างแห้งดีครับนี่ แต่ว่ากระแซ่บสมราคาของเราเฮ็ดอยู่นะครับเพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าจะอาหารตามสั่งครับ แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้มาใหม่ทีมงานของ อ่าของผู้ใดก่อนเหรอพ่อแม่นั่นเกาะ ว่าอันนี้อันชุดนี่ อันเราซื้อมาจากไหนก่อนทีมงานท่าพระซื้อมาจากไหนก่อนฮะ เออไม่ปอไม่ปอครับมาซอยครับพี่น้องครับ เออ พอแต่ไล่ถ่ายคลิปแล้วแม่นมากแล้วครับแต่เสียงเพลงนี่โอ้ย จวดแล้ว โทษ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  ไม่ยังอีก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 วันนี้ โอ้จะออกนี่ นับตะเงินจะออกนับตะเงินเรานับตะเงินเราจะออกเนาะโอ้หมานเงินเนาะ ตอนนี้ทีมงานนี่ อ่าก็ แดนเซอร์กับ จัด blocking เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้กระเทศระบบจังน้อยกันจะได้เวลานะครับนี่เริ่มในการสองทุ่ม หากระทุ่มกว่าครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องรถเมล์ครับพี่น้องครับ อยู่ใส่น้อน้องเพลงนี่พักใส่น้องเพลง นี่ห้านผ้าครับพี่น้องครับ โอ้ผลไม้เก้าอย่างเฮ็ดดีผลไม้เก้าอย่างครับพี่น้องครับนี่ ชุดเลยครับผลไม้เก้าอย่างจวดเลยครับ เราหาน้องเพลงกันเลยก่อน อันนี้จะเป็นน้องน้องนิด น้องอาอายน้องไพลิน ไพลินไพลิน น้องเพลงอยู่ไหนน้องเพลง น้องเพลงอยู่ไหนน้องเพลงฟังนู้นบ่ ตามมามา แม่ติลิกสิทธิ์เสียป่ะเนาะ แดนเซอร์มาเลยเกือบร้อยได้ไหมครับแดนเซอร์มาเลย น้องเพลง จอด นัทพงศ์พี่นัทพงศ์นัทพงศ์ พี่นัทพงศ์ เอาแต่งหน้าแต่งหน้าไม่ทัน ไปโทรศัพท์ไปพี่ครับครับ ในงานฟรีงานฟรีครับ บรรยากาศไม่ได้รู้สึกว่าสิ ลมพัดหนาวครับพี่น้องครับเนี่ยบรรยากาศหนาวแล้วครับ เย็นบ่อยๆครับนะครับ เพราะว่า แสดงยุ่นทางสาน้ำลมพัดอายเย็นมากก็เลยหนาวครับพี่น้อง เดินเนี่ยบรรจุคนได้ประมาณสี่ห้าพัน ย่านอย่างเดียวคือว่าเบอร์เนี่ยย่านรถจมครับเก็บของ เอาตามมาพี่น้องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับพี่น้องทางไปกับสาวเช็คเพลงระบบ อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนที่จะทำการแสดง ครับผม
เมื่อนี้อาจจะแต่งตัวซ่านะจะน้อยเพราะว่า เพิ่นจัด blocking โดนจักหน่อยครับพี่น้องครับนะครับแดนเซอร์กำลัง อ่าทำการแต่งหน้าแต่งตาครับเร่งเต็มที่นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการที่ว่า แสดงก่อนเวลาครับปกติแสดงสามทุ่มสามทุ่มครึ่งอันนี้ อ่าทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มก็จะทำการแสดงแล้วนะพี่น้องครับก็เลย จัด blocking เพื่อความ อลังการ ว้ารถเครื่องปั้นในการครับพี่น้องครับเนี่ย เปิดทางเลยครับ จวด ลมอยากพัดแห้งไปหน่อย โกโก้ครับ จวด โอ้นางไก่แท้อาจารย์ลอยเฮ้าเลยวะ
ครับผม
นางไก่แท้
มันจังบ่ไก่ครับ
มันจะมาใกล้เนาะ
มันหนวกหู
ไม่ได้เฝ้าของให้และปะดิใส่รถใส่รถอย่างเดียว
โอ้ได้หน่อยบอกอยู่
โอ้ รายการรายการรายการ เอานี่นะครับบรรยากาศรถบัสสามคันมาเลยครับพี่น้องครับเป็นธรรมดาได้ มาจากอุดรคันหนึ่งครับแดนเซอร์จากอุดรมากับสามสิบ เพราะปกติเสารถตู้มามันก็เลยนั่งยากครับเอารถบัสนั่งสบายครับ เอากับบรรยากาศ ต่อไปสิโต้ลมหนาวเลยครับเนี่ย เอามาทำอะไรตรงนี้มิมี่มาม่าทำอะไรตรงนี้ มาทำอะไรตรงนี้นี่
มายืมแป้ง
มายืมแป้ง โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับเด้อขอบคุณพี่บีณัฐพงศ์ครับพี่น้องครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเด้อมาเลยครับมาหน้ามาในหลังจากที่ เลิกเลิกกี่ทุ่มนะหกทุ่ม
หกทุ่มเลิกหกทุ่ม
หกทุ่มก็จะเก็บของเก็บของก็เดินทางต่อไปนะครับชัยภูมิครับ อ่าหลังจากอันนี้แล้วเฮาสิมาลุ้นนำกันว่า เฮาสิได้ ออกเดินทางจักโมงจักยามครับพี่น้องครับพอดพุ่นจักโมงจักยามจักโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรและเพื่อนสุขุมสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีแล้วก็มีตลอดไปนะครับเด้อสวัสดีครับ